พี่ชงคะในช่วงหน้าฝนแบบนี้นะคะ ใครหลายคนหรือว่าคุณผู้หญิงนะคะ ที่ต้องขับรถยนต์เดินทาง แล้วแบบว่าไปเจอท้องถนนที่ถนนเส้นนี้เราไม่สามารถหลีกเลี่ยงได้มีน้ำท่วมขังพี่ชงบอกว่ามีเจ็ดข้อที่พึงปฏิบัติมีอะไรบ้างคะพี่
อือฮึ ครับ คืออันดับแรกนะครับคือเราต้องสังเกตระดับน้ำก่อนนะครับ
ค่ะ
ความสูงของระดับน้ำนะครับเลยที่รถยนต์สามารถที่จะวิ่งผ่านได้เนี่ยต้องไม่เกินความสูงไม่เกินประมาณสามสิบเซนติเมตร
อืม
โดยการสังเกตจาก
สังเกตจากตรงไหนคะ
ฟุตบาทครับฟุตบาทของถนนเนี่ยจะมีความสูงประมาณ สิบถึงยี่สิบ เซนติเมตรนะครับถ้าน้ำถึงขอบฟุตบาทเนี่ยเราแนะนำว่าให้หลีกเลี่ยงการขับขี่
อืม แล้วถ้าสังเกตจากตัวรถเนี่ย
สังเกตที่จากน้ำต้องไม่เกินครึ่งล้อนะครับผม
ไม่เกินครึ่งล้อค่ะ
ไม่เกินครึ่งล้อนะครับไม่เกินครึ่งล้อเพราะถ้าเกินครึ่งล้อเนี่ยน้ำก็อาจจะเข้าไปในห้องโดยสารได้
อืม
นะครับข้อสองนะครับก็คือการเลือกเลนในการขับขี่นะครับผมเราต้องเลือกเลนในการขับขี่ที่น้ำต้องระดับต่ำนะครับ
ค่ะ อืม
ซึ่งถนนในเมืองไทยส่วนใหญ่เนี่ยถนนจะเอียงไปทางด้านซ้ายนะครับผมน้ำเพราะฉะนั้นเราต้องเลือกเลนขี่ก็คือเลนข้างขวานะครับผมอันนี้จะช่วยป้องกัน
ค่ะ อืม
ไม่ให้น้ำเข้าในห้องโดยสารและทำให้เครื่องยนต์น็อกดับได้
ต่อมาค่ะข้อสามล่ะคะพี่ชง
ครับคืออันดับต่อมาคือเราต้องชะลอความเร็วรถนะครับเมื่อถึงจุดน้ำท่วมนะครับ
ค่ะ ค่ะ
เพราะถ้าเราขับรถด้วยความเร็วเนี่ยจะทำให้รถยนต์เสียการทรงตัวได้นะครับความเร็วที่ควรใช้ต่ำควรใช้ต่ำสุดนะครับความเร็วรอบต้องไม่เกิน
อืม ค่ะ
หนึ่งพันห้าร้อย ถึง สองพัน รอบ
อืม
นะครับตำแหน่งเกียร์ที่แนะนำก็คือในตำแหน่งเกียร์ L หรือเกียร์ B ถ้าเป็นในรถเกียร์ธรรมดาก็แนะนำอยู่ที่ไม่เกินเกียร์สอง
แล้วทำไมถึงต้องใช้เกียร์ต่ำล่ะคะพี่ชง
ครับเพราะสาเหตุที่เราต้องใช้เกียร์ต่ำเนี่ยเพราะว่าถ้าเราทำการเร่งเครื่องน้ำอาจจะย้อนเข้าไปทางเครื่องยนต์ได้นะครับอาจจะทำให้เครื่องยนต์เกิดความเสียหายหรือเกิดการน็อกดับได้ครับผม
ค่ะ อืมโอเค
ข้อนี้มีความสำคัญมากนะครับในระดับหนึ่งเลยก็คือต้องปิดแอร์ทันทีนะครับผมเพราะการปิดแอร์เนี่ยจะทำให้มอเตอร์พัดลมเนี่ยหยุดการทำงาน
ค่ะ อืม
พอมอเตอร์มอเตอร์พัดลมหยุดการทำงานเนี่ยจะหยุดการกระจายน้ำเข้าห้องเครื่องได้ประมาณครึ่งหนึ่งเลยนะครับ
อืมค่ะ
และที่สำคัญคือถ้าเราขับผ่านในที่น้ำท่วมขังอาจจะมีเศษขยะลอยมาเนี่ยมาโดนมอเตอร์พัดลมเนี่ยทำให้มอเตอร์พัดลมเสียหายได้
ถือว่ามีความสำคัญแล้วก็ถือว่าอันตรายต่อห้องเครื่องยนต์เหมือนกัน
มีความสำคัญมาก ถูกต้องครับ
ค่ะต่อมาค่ะพี่ชงข้อห้าล่ะคะ
คือข้อห้านะครับรักษาระยะเบรกให้มากกว่าเดิม สองถึงสาม เท่านะครับเพราะเมื่อเราขับรถลุยน้ำเนี่ยประสิทธิภาพของเบรกเนี่ยจะลดลงนะครับทำให้เบรกไม่ค่อยอยู่นะครับเพื่อความปลอดภัยควรรักษาระยะห่างนะครับระหว่างรถให้มากกว่าเดิม
ค่ะ ค่ะ
สองถึงสาม เท่าจึงจะปลอดภัยนะครับ
อืม
แล้วก็ลดความเร็วลงอีกนะครับเมื่อต้องขับรถสวนกันนะครับเพราะแรงปะทะจากรถที่ที่สวนกันเนี่ยจะทำให้เกิดคลื่นชนกันนะครับน้ำจะสูงขึ้นกว่าเดิม
อืม อืม ค่ะ
ทำให้น้ำอาจจะกระฉอกเข้ามาที่ห้องเครื่องยนต์และระบบไฟฟ้าทำให้เกิดความเสียหายได้ครับ
อืม โอ้โห
ข้อหกนะครับก็คือเมื่อเราขับผ่านจุดที่น้ำท่วมขังมาแล้วเนี่ย
ค่ะ
นะครับควรย้ำเบรกนะครับเพื่อไล่น้ำออกก่อนนะครับเพราะว่าเราขับผ่านน้ำท่วมมาเนี่ยนะครับน้ำท่วมขังมาเนี่ย
ค่ะ
ประสิทธิภาพเบรกเขาจะต่ำลงนะครับเราต้องทำการย้ำเบรกบ่อยๆนะครับเพื่อให้เกิดความร้อนเพื่อจะกระจายน้ำออกจากผ้าเบรกไปนะครับในส่วนของรถเกียร์ธรรมดานะครับก็แนะนำให้ย้ำคลัตช์นะครับเพราะว่าย้ำคลัตช์บ่อยๆเนี่ยจะช่วยป้องกันคลัตช์ลื่นได้ครับผม
ค่ะ ค่ะ โอเคค่ะ
ข้อสุดท้ายนะครับ อันนี้ก็คือเราไม่ควรดับเครื่องยนต์ทันทีเมื่อถึงจุดหมายนะครับ
อ๋อค่ะ
เพราะเมื่อถึงจุดหมายเนี่ยเราสมควรที่จะจอดรถทิ้งไว้สักครู่หนึ่ง
ค่ะ
เพื่อให้น้ำที่อาจจะขังอยู่ในหม้อพักท่อไอเสียเนี่ยได้ระเหยออกมาก่อนนะครับ
อืม ค่ะ
อันนี้จะช่วยลดการเสียหายของเครื่องยนต์ได้ครับ
แล้วถ้าสมมติเกิดสถานการณ์ฉุกเฉินนะคะรถดับทันทีในขณะขับขี่เราควรมีข้อปฏิบัติกี่ข้อคะพี่
คือข้อปฏิบัตินี้จะมีอยู่ประมาณ ห้า ข้อนะครับ
ค่ะ
ข้อแรกเลยนะครับก็คือถ้าเครื่องยนต์ดับเนี่ยเราอย่าสตาร์ทเครื่องยนต์ใหม่นะครับ
อืมค่ะ
เพราะว่าเรายังถ้าเราสตาร์ทเครื่องยนต์ใหม่เนี่ยอาจจะทำให้เครื่องยนต์เนี่ยหรือระบบไฟฟ้าทำให้เกิดความเสียหายมากขึ้นนะครับผม
ค่ะ
ส่วนข้อที่สองนะครับถ้ามีความรู้ด้านเกี่ยวกับช่างพอสมควรเนี่ยก็คือแนะนำให้ถอดขั้วแบตเตอรี่นะครับเพื่อป้องกันกระแสไฟเนี่ยที่จะเข้าไปในเลี้ยงระบบต่างๆนะครับ
ค่ะ ค่ะ อืม
ไม่ว่าจะเป็นระบบเครื่องยนต์ระบบของอุปกรณ์ไฟฟ้าต่างๆเนี่ยคือจะช่วยลดความเสียหายได้นะครับ
ค่ะ
อันที่สามนะครับก็คือเราใช้โทรศัพท์มือถือของเราเนี่ยนะครับถ่ายจุดที่น้ำเข้านะครับ แล้วก็ตอนน้ำที่ขึ้นสูงสุดไว้นะครับ
ค่ะ อืม
เพื่อเราจะได้ประเมินได้ว่ามีความเสียหายถึงขนาดไหน
ถ่ายภาพเก็บไว้นะคะ
นะครับ ถ่ายภาพเก็บไว้ใช่
ค่ะ
ส่วนข้อที่สี่เนี่ยก็คือรีบติดต่อบริษัทประกันนะครับเพื่อให้เจ้าหน้าที่ประกันเนี่ยเขามาประมาประเมินความเสียหายนะครับว่ามีอะไรเสียหายบ้าง
ค่ะ อืม
ส่วนข้อสุดท้ายนี่สำคัญที่สุด
ค่ะ
คือต้องนำรถเข้าศูนย์บริการนะครับ เพื่อให้ผู้เชี่ยวชาญเนี่ยทำการตรวจสอบความเสียหายโดยละเอียดอีกครั้งหนึ่งครับ
ค่ะลูกค้าท่านไหนนะคะที่ได้ฟังข้อมูลทางเบื้องต้นแล้วนะคะรถของท่านเนี่ยมีปัญหาหลังจากไปลุยน้ำมานะคะหรือว่ามีอาการต่างๆในขณะลุยฝนนะคะสามารถนำรถนะคะมาตรวจเช็คหรือว่ามาเข้าศูนย์บริการได้ทั้ง สิบสอง สาขาของ โตโยต้าธนบุรี เรามีทีมงานคุณภาพพร้อมดูแลค่ะ